ตำบลพะตง ณ ที่แห่งนี้ ถือได้ว่า เป็นพื้นที่แห่งแรกของอำเภอหาดใหญ่ ที่มีการบันทึกไว้ในเอกสารประวัติศาสตร์ ชื่อพะตง เป็นชื่อของตำบลพะตง เรียกชื่อตามพื้นที่ของตำบล ซึ่งมีลำคลองไหลผ่านหลายสาย มีพืชที่ขึ้นอยู่ริมสองฝั่งคลองตลอดลำคลองคือไผ่ เมื่อแบ่งเขตการปกครองเป็นตำบล จึงได้ชื่อว่าไผ่ตง และได้เพี้ยนมาเป็นตำบลพะตง องค์การบริหารส่วนตำบลพะตง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สี่ บ้านปลักเด ตำบลพะตงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ห่างจากหาดใหญ่ไปทางทิศใต้ระยะทางประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ประกอบด้วยพื้นที่การปกครองเจ็ดหมู่บ้าน คือ หมู่ที่สองถึงหมู่ที่แปด มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกจุดสามสอง ตารางกิโลเมตร มีประชากร ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ครัวเรือน ประชากรส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพทำสวนยางพารา ทำสวนผลไม้ เช่น ทุเรียน ลองกอง มังคุด สภาพทางสังคม ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีประเพณีที่ถือปฏิบัติกันอย่างเสมอคือพิธีทางศาสนา การฉลองงานประเพณีต่างๆ องค์การบริหารส่วนตำบลพะตง ประกอบด้วยการบริหารราชการสี่ส่วน คือ สำนักงานปลัด ส่วนการคลัง ส่วนโยธา และส่วนการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ด้วยวิสัยทัศน์ที่ว่า พัฒนาชุมชนให้น่าอยู่ สู่ชุมชนเข้มแข็ง ยึดหลักความต้องการ ทำงานแบบโปร่งใส ใส่ใจการศึกษา ปลอดปัญหายาเสพติด ส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน จึงทำให้องค์การบริหารส่วนตำบลพะตง มุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การบริหารงานของ นายมนตรี สอนประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพะตง ตามยุทธศาสตร์และแนวทางการพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบลพะตงในด้านต่างๆดังต่อไปนี้ การพัฒนาด้านการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม มุ่งเน้นการพัฒนาด้านการศึกษา โดยมีโรงเรียนในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลสามแห่ง คือ โรงเรียนวัดควนเนียง โรงเรียนบ้านทุ่งจัง และโรงเรียนบ้านทุ่งปรือ มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหนึ่งแห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทุ่งปรือ สนับสนุนงานด้านการศาสนา ประเพณี วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น การพัฒนาด้านการส่งเสริมคุณภาพชีวิต ส่งเสริมสุขภาพอนามัยของประชาชนทั่วไป โดยมีโรงพยาบาลประจำตำบลสองแห่ง คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี ตำบลพะตง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทุ่งปรือ ส่งเสริมกิจกรรมการกีฬา รณรงค์การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และส่งเสริมสวัสดิการแก่เด็ก สตรี ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาส การพัฒนาด้านเศรษฐกิจ สนับสนุนส่งเสริมอาชีพ ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง นำไปสู่การพึ่งพาตนเองแบบยั่งยืน โดยผ่านกระบวนการของศูนย์บริการ และถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบลพะตง และกลุ่มอาชีพต่างๆ การพัฒนาด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างจิตสำนึกและความตระหนัก ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้เด็ก เยาวชน และประชาชนทั่วไป ร่วมกิจกรรมด้านการอนุรักษ์คือ การสำรวจเส้นทางอนุรักษ์เดินป่า สำรวจอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำตามแหล่งน้ำธรรมชาติ การทำฝายชะลอน้ำ การปลูกป่าทดแทน อนุรักษ์ป่าต้นน้ำ และบริการเก็บขยะมูลฝอย การพัฒนาด้านการเมืองการปกครอง มุ่งเน้นการปกครองระบอบประชาธิปไตย การมีส่วนร่วมแบบบูรณาการทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน ก่อสร้างระบบคมนาคม ถนน สะพาน ท่อระบายน้ำ ไฟฟ้า ประปา เพื่อความสะดวกแก่ราษฎรในการคมนาคม การพัฒนาด้านการบริหารจัดการ การพัฒนาบุคลากร การบริหารจัดการขององค์กร การจัดการบริการประชาชนในการจัดเก็บภาษีนอกสถานที่ และบริการอื่นๆ เพื่ออำนวยให้ความสะดวก รวดเร็วในการจัดบริการ และสร้างความประทับใจในบริการแก่ประชาชน การพัฒนาด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การป้องกันและรักษาความสงบเรียบร้อย การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยเฉพาะพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบล จะประสบกับปัญหาอุทกภัยเป็นประจำทุกปี
ผมนายมนตรีสอนประสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพะตงครับผมแนวทางบริหารของอบตหนึ่งก็จะพัฒนาทั้งทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน และก็ด้านขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงาม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ควบคู่ไปกับการพัฒนาทางด้านการศึกษา เช่นการก่อสร้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต่างๆเพิ่มเติมนะครับผมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติปรับปรุงให้หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางเชิงนิเวศวิทยานะครับผมทางการบริหารส่วนตำบลพะตงเล็งเห็นถึงการที่ชาวบ้านได้เกิดความรักความสามัคคีขึ้นในชุมชน และกล้าที่จะแสดงออกนำสิ่งที่ดีงามมาเผยแพร่ต่อสาธารณชนให้ได้รับรู้ความสำเร็จของงานที่เกิดขึ้นก็ทำให้ชุมชนมีความรักสามัคคีทำให้องค์การบริหารส่วนตำบลได้รับรางวัล ทางด้านลานวัฒนธรรมดีเด่นระดับจังหวัดขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลตำบลพะตงกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเกษตรตำบลพัฒนาชุมชนนะครับผมแล้วก็โรงเรียนในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งสามโรงเรียนทั้งโรงเรียนทุ่งปลือโรงเรียน บ้านทุ่งจังโรงเรียนวัดควนเนียงรพสตทั้งเฉลิมพระเกียรติและก็รพสตทุ่งปลือนะครับผม และภาคเอกชนอีกหลายหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนทางองค์การบริหารส่วนตำบลพะตงมาตลอดนะครับผม
งานวัฒนธรรมไทยสายใยชุมชนคนพะตง ได้จัดขึ้นครั้งแรก เมื่อวันที่ หก ถึง เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ หมู่ที่ ห้า บ้านทุ่งจัง ตำบลพะตง ภายในงานวัฒนธรรมไทยสายใยชุมชนคนพะตง มีกิจกรรมการแสดงมากมาย ซึ่งได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานและองค์กรต่างๆ รวมถึงความร่วมมือจากพี่น้องชาวพะตงทุกท่าน ที่ทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้เป็นอย่างดี ส่งผลให้ งานวัฒนธรรมไทยสายใยชุมชนคนพะตงบรรลุวัตถุประสงค์ของงาน ที่มุ่งเน้นความมีส่วนร่วม ในการฟื้นฟูวัฒนธรรมของชุมชน ก่อให้เกิดความสามัคคี สร้างความเข้มแข็งของชุมชน ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น และพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว เพื่อให้พะตงของเรา เป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่อย่างยั่งยืน